มี เอฟ ซี ของเราถามเข้ามาว่าถ้ารถของเรานะไม่มีเรือนไมล์ไม่มีเรือนไมล์นะทีนี้ในเมื่อรถไม่มีเรือนไมล์อยากจะต่อพัดลมหม้อน้ำเนี่ย พัดลมมันจะทำงานหรือไม่อันนี้เขาไม่ได้ระบุรุ่นรถมานะครับ เอฟ ซี ดังนั้นนะครับในวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะครับถึงหลักการทำงานของพัดลมหม้อน้ำนะครับนั่นหมายความ ว่าไอ้พัดลมตัวเนี้ยนะครับมันจะทำงานได้หรือไม่นะครับถ้าหากว่ารถไม่มีเรือนไมล์นะครับวันนี้มีคำตอบมีการ เขียนวงจรให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังได้ดูกันง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือหลักการมันไม่ได้มีอะไรมากในส่วนของ เรือนไมล์นะในส่วนของเรือนไมล์เนี่ย นะครับในส่วนของเรือนไมล์ถ้ามันมี นะครับมันก็เพียงแค่ว่ามันจะเป็นเกจวัดเกจวัดอุณหภูมิเฉยๆขึ้นลงเฉยๆนะครับทุกท่านนะซึ่งมันคนละส่วนกันนะครับกับพัดลมหม้อน้ำนะครับอ่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะตรงจุดจุดนี้คำนี้นะครับอันดับแรกเรามาดูกันตรงนี้นะครับดูกันที่เทอร์โมสตัต นะหรือว่าวาล์วน้ำนะ อ่ามันจะมีเซ็นเซอร์วาล์วน้ำนะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนหนึ่งตัวต่างหากอันนี้ก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนนะครับทุกท่านนะ อ่าเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยนะครับมันจะทำงานคู่กันกับ อ่าเข็มอยู่ที่เรือนไมล์นะครับก็คือไฟมันเข้าไปที่เรือนไมล์นั่นแหละ ไฟเข้าไปที่เรือนไมล์นะครับแล้วก็ส่งสัญญาณมาลงกาวที่เซ็นเซอร์ความร้อนลงกาวมากเข็มขึ้นมากลงกาวน้อยเข็มขึ้นน้อยอ่าร้อนมากก็ขึ้นมากร้อนน้อยก็ขึ้นน้อยขึ้นอยู่กับไอเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยนะครับเซ็นเซอร์ความร้อนเนี่ย จะทำการต่อวงจรกาวนะครับมันก็เลยขึ้นได้นะครับมันก็เลยทำงานอยู่ที่เรือนไมล์นะครับเข็มวัดความร้อนแต่ทีนี้ในเรื่องของพัดลมนะครับในเรื่องของพัดลมเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันแล้วนะมันไม่ได้เกี่ยวกันอะไรกันเลยกับเรือนไมล์นะครับอ่าถ้ารถไม่มีเรือนไมล์ ถ้ารถไม่มีเรือนไมล์ถามว่า พัดลมหม้อน้ำทำงานได้เหมือนเดิมไหมรถพัดลมหม้อน้ำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับเรือนไมล์นะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับอ่า เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟแบตเตอรี่นะครับมันจะวิ่งมาสาย อยู่ใส่ละสายไฟเออเขาตัดออกแล้วพี่น้องอ่ะไฟที่สวิตช์กุญแจมันก็จะวิ่งมาเนี่ย ก็จะวิ่งมาตรงนี้ นะครับเห็นไหม อ่าไฟมันก็จะวิ่งเข้ามาตรงนี้แหละนะครับทีนี้ เมื่อไฟมันมาแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยสายกาวมันเนี่ยสายกาวมันไปลงกาวที่ไหน นี่เซ็นเซอร์เห็นป่ะนี่ เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ความร้อนมันอยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้แหละนะครับจะเป็นตัวต่อนะครับเมื่อร้อนปั๊บ เมื่อร้อนปั๊บเนี่ยพัดลมมันจะทำงานนะครับเขา เซตมาแล้วว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับไอเซ็นเซอร์ความร้อนเนี่ยมันถึงจะต่อกาวนะครับพัดลมมันถึงจะทำงานเขาเซตอุณหภูมิมาแล้วนะครับเก้า แปดสิบห้าองศาเก้าสิบองศาอะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกท่านนี่ก็คือนะครับมันไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกันกับเรือนไมล์นะครับเราสามารถต่อตรงได้เลยก็คือไฟเข้าหนึ่งเส้นนะครับไฟเข้าหนึ่งเส้นนะอ่าที่เหลือมันก็ออกมามาลงกาวนี่แหละนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับทุกท่านนะ อ่า นี่นะครับเห็นไหมมันก็จะมีแชร์สายกาวเนี่ย ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับทุกท่านนะอ่าดังนั้นนะครับมันจะแยกกันสองส่วนนะครับระหว่าง เซ็นเซอร์ อ่าอุณหภูมินะครับอันนี้เซ็นเซอร์อุณหภูมินะที่อยู่กับเทอร์โมสตัตนะครับอ่าในรถรุ่นเก่ามันก็จะแยกเป็นสองส่วนแบบนี้ในรถรุ่นเก่าแยกเป็นสองส่วนแบบนี้แต่ในรถรุ่นใหม่อ่ารู้สึกว่า บางรุ่นมันก็ใช้เซ็นเซอร์สองตัวอยู่แบบนี้นะแยกกันนะนี่เป็นเซ็นเซอร์พัดลมนะบางรุ่น มันอาจจะใช้เป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวเดียว นะเซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะ อ่าแต่คล้ายๆกับว่าใช้หลักการทำงานจับอยู่ที่เรือนไมล์ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่นะครับคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ อ่าถ้าอุณหภูมิถึงขีดใกล้เอ่อเลยครึ่งขึ้นไปนิดนึงเนี่ยมันจะทำงานประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละนะครับเอาเป็นแนวทางก็แล้วกันหลักการมันไม่ได้มีอะไรมากถ้าหากว่า คุณอยากจะทำการต่อพัดลมเนี่ยก็ซื้อมาเลยเนี่ยเปิดสวิตช์ปั๊บไฟวิ่งเข้ามาเลยเนี่ย เปิดสวิตช์ปั๊บไฟวิ่งเข้ามานะครับออกสายไฟออกอีกเส้นหนึ่งวิ่งมาลงกาว นะครับตัวนี้ ร้อนนะครับมันก็จะทำการต่อกาว อันนี้มันก็ถึงจะทำงานนะครับพัดลมมันถึงจะทำงานนะครับมันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เอฟ ซี นะมันมีสายไฟแค่สองเส้น นะครับอ่ะนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับมีอยู่แค่นี้นะ เอาละคลิปนี้จบเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆ คงพอจะเข้าใจนะครับ